โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม One Punch Man World กันอีกเช่นเคยนะครับก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าเกม One Punch Man World เนี่ยมีประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะเปิดให้บริการเนี่ยในโซน ซี หรือว่า Southeast Asia เนี่ยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์หรือเหลืออีกประมาณ เจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมล่าสุดที่มีการฉลองในส่วนตัวของการกดลงทะเบียนล่วงหน้าครบ สิบ ล้านคนเลยนะครับเพราะว่าจะเปิดแบบเป็น global ด้วยอะไรประมาณนี้นะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม One Punch Man World อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า One Punch Man World ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วโอเคมา เมื่อประมาณ หก ชั่วโมงก่อนนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นการประกาศของเขานะว่าตอนนี้ยอดเป้าหมายเนี่ยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือตัวของ สิบ ล้านนะครับตัวของลงทะเบียนล่วงหน้าซึ่งเขาจะแจกไอเหรียญตัวเนี้ยมา ห้าร้อย เหรียญนะครับซึ่งเหรียญตัวเนี้ยคือเหรียญในการเปิดกาชาผมจำไม่ได้ว่า สิบ ครั้งเนี่ยมันใช้กี่เหรียญน่าจะ จำไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจว่า หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า หกร้อย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแจกมาก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันแล้วถ้าเราคลิกไปที่ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมใหม่โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าให้ลงทะเบียนล่วงหน้านู้นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมใหม่อ่าสังเกตเนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่เราจะเข้าร่วมก็ต่อเมื่อเราแบบว่าไปลงทะเบียนล็อกอินประมาณนี้พอเราล็อกอินเสร็จเนี่ยนะครับนะเราจะต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วเราจะได้รับของรางวัลตามนี้ก็คือจะได้รับเหรียญเงินเนี่ยไอตัวเนี้ยเอาไว้เติมนะครับเป็นเหรียญเติมเกมนั่นแหละนะเป็นเหรียญที่ใช้เปิดกาชาหกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จะมีใบกาชาอีกหนึ่งใบแต่สิทธิพิเศษที่มันดีๆเนี่ยคือตรงนี้ครับ ถ้าเราแบบว่ามาล็อกอินทุกวันเนี่ยเราจะสามารถกดตรงนี้ได้แล้วถ้าเรา run เนี่ยนะครับมีโอกาสได้ตัวเหรียญเงินเนี่ยห้าร้อยยี่สิบซึ่งเอาไปเปิดกาชาได้อย่างที่ผมบอกเนาะผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันใช้ แบบว่าประมาณกี่เหรียญนะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูแล้วกันเพราะว่าผมเคยทำคลิปเปิดกาชาไว้อยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแจกพวกใบกาชามาฟรีๆอ่าแล้วก็สองร้อยหกสิบเหรียญนะครับแล้วก็ตัวละครไซตามะร่าง เอส อาร์ คือร่างมีผมแล้วก็ไอ Intel เนี่ยนะครับ Intel เนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นที่อัพตัวละครหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะแล้วก็ตัวของ Nintendo Switch นะครับ iPhone สิบห้า Pro Max หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็ตัวของใบเปิดกาชาห้าใบนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพิ่งเห็นเลยเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะมีแค่ลงทะเบียน ครบ สิบ ล้านคนจะได้ของรางวัล ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไอตัวลงทะเบียนครบ สิบ ล้านคนเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันจะได้ใบมันจะได้ใบกาชา เก้า หรือ สิบสาม ใบ สิบสี่ ใบประมาณนี้นี่แหละนะครับเนาะก็ถือว่าเอามาเปิดกาชาเอามารี ไอ ดี ได้พอสมควรอยู่แล้วกัน แต่ว่าถ้าใครอยากแบบว่าลงทะเบียนแล้วก็มาลุ้นของพวกนี้ก็ให้มา login ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาเล่นกิจกรรมพวกนี้ด้วยเผื่อใครอยากได้ของได้ของอะไรประมาณนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับก็หลักๆเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ย เปิดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เหลือระยะเวลาอีกประมาณ เจ็ด วัน เพราะว่าผมทำคลิปตอนวันที่ ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าเกมนี้เกลือไหมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเกลือมากๆ เกลือกว่า Black Clover M มากโขเลยนะครับ มากแบบโคตรจะแบบโคตรจะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมมันไม่ได้เกลือแค่ rate ของมัน แต่มันเกลือไปยันแบบว่าตอนอ่าการันตี เพราะว่าการันตีเนี่ยมันไม่ได้การันตีได้ตัวละครอย่างเดียว แต่มันการันตีได้การ์ด skill ด้วย ซึ่งการได้การ์ด skill เนี่ยไร้ประโยชน์มาก เพราะว่าการได้การ์ด skill เนี่ยมันต้องเอาไปใส่ตัวละครตัวนั้นๆ อย่างเช่นผมได้ไซตามะมา แต่ผมเล่นเจนอสอย่างเงี้ยไม่สามารถเอาการ์ดไซตามะมาใส่เจนอสได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Black Clover M เนี่ยเราสามารถเอาการ์ดตัวละครหนึ่งไปใส่ตัวละครหนึ่งได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าของ One Punch Man World มัน fix ตัวละครไว้อ่าเพราะฉะนั้นใครได้การ์ดมาเนี่ยบอกได้ว่าร้องระงมแน่นอน เพราะว่าได้ตัวละครมาเนี่ยยังเล่นได้แล้วก็ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าได้การ์ดมาเนี่ยไม่ตรงตัวนี่คือบอกบอกเลยว่ายับนะครับเหมือนเหมือนคุณไม่มีค่าอะไรอ่ะผมเคยแบบ เปิดกาชา สองสาม รอบอ่ะนะครับนะก็คือแบบการันตีได้การ์ดต่อกัน สอง ครั้ง ซึ่งแม่งไม่มีตัวใส่ด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับ มีค่าเท่าศูนย์เลยนะ เพราะฉะนั้นใครแบบว่าโชคดีได้ เอส เอส อาร์ แต่ว่าเป็นการ์ดนี้ก็เรียกได้ว่ามันไม่มีค่าเลยอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเกลือในระดับที่โคตรเกลือเลยแล้วกันนะครับเนาะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันแต่ว่า mechanic ของเกมเนี่ยค่อนข้างน่าเล่นแล้วก็สนุกพอสมควร เพราะฉะนั้นมันก็เอามาทดแทนความเกลือของมันได้นั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างน้อยเนี่ยกดลงทะเบียนครบครบสิบล้านแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ผมคิดว่ารวมๆเนี่ยเราอาจจะเปิดกาชาได้ประมาณ สิบยี่สิบ ครั้งอยู่นะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเคยเปิดกาชาแล้วฟุกได้ครั้งที่ สามสิบ แค่ครั้งเดียว นอกนั้นจะไปอยู่ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเกมนี้การันตีที่ เก้าสิบ ครั้ง ส่วนใหญ่ผมจะติดที่ แปดสิบ เนี่ยจะได้ตลอดเลย มันจะไม่ถึง เก้าสิบ ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ประมาณเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็โชคดีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจากเปิดกาชา เก้าร้อย ครั้ง คือได้ครั้งที่ สามสิบ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเราเปิดกาชา ยี่สิบ ครั้งเนี่ยโอกาสมันจะแบบแค่ไหนนะ เพราะว่าโอกาสน้อยมากนะ น้อยจริงๆเลยนะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ